ประโยคสนทนาภาษาสุภาพขอโทษนะคะ is v i n i t e is v i n i t e คุณพูดภาษารัสเซียได้ไหมคะ v g a v a r i t e paruski v g a v a r i t e paruski ฉันพูดภาษารัสเซียได้นิดหน่อยคะ่ะ ya gavru немного по-русски. Я г о ก о р ю немного по-русски. คุณมีอะไรให้ฉันช่วยคะเชียมยามากรวัมปาโมชเชมยามากร์วัมปโมชคุณทราบไหมคะว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนวีเนีสนยสไนเจียกเดียรตยูเลีวีนนเนสไนเจียกยยขอโทษค่ะ ฉันไม่ทราบค่ะ извините я не знаю извините я не знаю ไม่เป็นไรค่ะ не з а จ т t a n i น a ยจลาก่อนค่ะ д ั свидания д ั свидания